อากาศเย็นลมหนาวมาทีไรนะคะ นี่คือผลของคนที่ไม่ทาโลชั่นทาตัวทั้งปีนะ ไม่ทาเลยอ่ะ คือเป็นคนไม่ค่อยชอบทาโลชั่นทาตัวนะ ก็จะใช้มาส์กโกวิเชตเนี่ย มาส์กช่วยแบบมาส์กทีก็อยู่ได้หลายเดือนเลยนะคะ พูดเรื่องความชุ่มชื้นนะดูสิ แต่เนี้ยคือก็คือผลของคนไม่ของการไม่ทาโลชั่นทาตัวนะคะ มันจะผิวแห้งแตกแบบนี้เลยทุกคนนี่ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ เพราะว่าวันนี้ต้องออกไปข้างนอกแล้วคือแขนอะจะเป็นแบบคราบงูเหลือมแบบนี้ไม่ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยน้องไม่ได้ช่วยให้แค่ขาวขึ้นอย่างเดียวนะคะ น้องน้องเป็นมาส์กตัวขาวที่ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นด้วยนะ เดี๋ยวจะมาส์กแล้วก็ ทิ้งเอาไว้นะคะ แล้วก็น้องมาส์กที่ไหนก็ได้เลย ไม่แบบไม่จำเป็นต้องมาส์กในห้องน้ำเลยนะคะ เนี่ยน้องจะไม่หกรุงรังเลย น้องจะมีเม็ด bead ให้เราเปิดผิวก่อนอ่ะเปิดผิว เปิดผิว แล้วเดี๋ยวเนื้อมาส์กอ่ะมันจะได้ซึมเข้าสู่ผิวได้ลึกๆ เนี่ยแค่นี้เอง ไม่ยากตุ๊บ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 แล้วก็ทิ้งไว้เลยทุกคน เดี๋ยวมาดูว่ามันแบบหายจริงๆ หายเลย แล้วอาบน้ำอุ่นตลอด นี่หลังจากที่ล้างมาส์กแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าผิวมันชุ่มชื้นขึ้นทันทีนะคะ นุ่มขึ้นลื่นขึ้นทันทีเลยค่ะ แล้วก็ตัวหอมมากๆเลย มาส์กโกวิเชตจะมี สาม ขนาดให้ลองใช้นะคะ จะมีขนาดเล็ก ยี่สิบ กรัม แบบซองแบบพกพานะคะ แล้วก็แบบซอง ห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็มีแบบหลอด หนึ่งร้อย กรัมนะคะ รีบลองด่วนเลยเพราะว่าจัดโปรแค่เดือนนี้เดือนเดียวนะคะ ซื้อ หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ รุ่นซองเล็ก แล้วก็รุ่น ห้าสิบ กรัมกับ ร้อย กรัม ซื้อ สองแถมหนึ่ง คุ้มๆเลยค่ะ เธอลูบแขนฉันหน่อย
อืมเนียนครับ
นุ่มลื่นไหม
ใช่
เออ เมื่อเช้าตื่นมาตกใจมาก มันเป็นขุยขาวแบบเหมือนลอกคราบอ่ะ ก็เลยเอามาร์คมาร์โกวิเชตมามาร์กสองรอบ
หนาวหน้าหนาวเนอะนั่นมา
ใช่ แล้วก็เป็นคนไม่ทาโลชั่น ไม่ทาโลชั่นตลอดทั้งปี
ดูของป๊าดิ
อ๋อเนี่ย ต้องกลับไปมาร์กนะคะ แต่ยังไม่ค่อยขาวเท่าไหร่เนาะเออ
เป็นแบบ
ของฉันเมื่อเช้าคือแบบ
หน้าหนาวอะเป็นอย่างเงี้ย
กาเซียลูกชายคนเล็กเป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย แพ้แบบ แพ้แบบโอ้ลูกคุณลูกจ๋าลูกเทวดามาเกิดคือแบบอะไรจะแพ้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย กาเซียใช้ไม่มีตุ่มไม่มีผดผื่นขึ้นไม่แดงไม่อะไรเลย ถ้ากาเซียใช้ได้นะ คนบนโลกทั้งหมดทั้งมวลใช้ได้จริงๆบอกเลย